อ่ะมาครับพี่น้องวันนี้ สิตำบักหุ่งแซ่บๆให้กินมื้อนี้เอาเอา กล้องเพิ่นลงซูมก้นครกให้เบิ่งมื้อนี้ นี่ใส่พริกกระเทียมเนาะครับเนาะบักเขือเขือเขือเทศเรียบร้อยแล้วนี่ ฟังเสียงครับพี่น้องโอ้ยระฆังทอง อ้าวนี่น้ำปลาแดกครับนี่ปลาแดกตวงต้มปรุงรสได้ครับนี่ ของแท้ อันนี้กะโดยประมาณเพราะว่า ตามในรอบแหละครับบ่ต้องตวง กะว่าต้องแซ่บแน่นอน ครับเนาะ ปลาแดกตวงโอ้ยหอม อันนี้บักหุ่งเฮิมครับพี่น้อง บักหุ่งเฮิม อ่ะให้ซูมลงมาในโคกให้เพิ่นเบิ่งมื้อนี้ ชัดๆอืม เฮ้ยสีสันครับพี่น้องเอ้ย ใส่เบิดแล้วแป้งนัวก็ใส่แล้วน้ำปลาแดก อ่ะซีมึงบัดนี่พี่น้อง อืม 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 เพิ่มหุงจักหน่อยอยากนัวแก่อยู่ น้ำตาลนิดนึง อุ้ยฟังเสียงพี่น้องคลาสสิกขนาดเลย นะ จานจานบัดนี้ ส้มตำยกครกเลยครับพี่น้องโอ้ยเอาบัดนี้พี่น้องเอ้ย พูดน่ะ เบิ่งสีสันสีสัน เสียสับครับพี่น้อง สวัสดี